ผู้เล่นที่ต้องคอยยืนหยัดต่อสู้ หรือรับ damage หลักให้กับทีม ตำแหน่งที่หลายคนไม่ชอบเล่น แต่กลับสำคัญเป็นอันดับต้นๆ นั่นคือ support ซึ่ง support ที่เราจะพาไปดูในวันนี้ จะทำให้ความคิดเกี่ยวกับการเล่น support ของทุกคนเปลี่ยนไปแน่นอน และนี่คือ 5 support ที่น่าจับตามองมากที่สุดใน APL 2024 คนแรกอาจจะเป็นชื่อที่หลายคนไม่คุ้นหู นั่นคือไปเย่หรือใบยา กัปตันทีม Deep Cross Gaming ชื่อของเขาถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วง AAC 2023 หลังพาทีมเก็บแต้ม ครองอันดับหนึ่งของตารางในรอบ group stage แซงหน้าทีมมาแรงอย่าง BRO Esport ฮ่องกง Attitude และ V Gaming ไปเย่คือผู้เล่นคนสำคัญที่ทำให้ Deep Cross Gaming เข้าสู่รอบ Wild Card มาเป็นหัวตารางของกลุ่ม A ในการแข่งขันนานาชาติ AAC 2023 เขาพาทีมขยับจากอันดับ 5 ใน GCS ซีซั่นที่แล้ว และขึ้นมาสู่อันดับที่ 3 ในซีซั่นล่าสุดเป็นรองเพียงป่านเมยเกมมิ่งและ Flash Wolf เท่านั้น เขาคว้าตำแหน่ง Assist King ของ GCS ซีซั่นล่าสุด ด้วยสกอร์ช่วยเหลือถึง 278 ครั้ง สูงเป็นอันดับหนึ่งของลีก ขณะเดียวกันเขายังรับ damage เฉลี่ยต่อเกมมากกว่า 140,000 แถมยังมีอัตราการตายเพียง 65 ครั้ง หรือ 1.3 ครั้งต่อเกมเท่านั้น กลุ่มฮีโร่ที่ป่ายเย่เลือกใช้ไม่ได้ต่างจาก support คนอื่นมากนัก เช่นอิฟเน็ต คริสิก และเอนโซ ที่ช่วยเขาเปิด fight ได้อย่างยอดเยี่ยมและรวดเร็ว จนทำให้แผนการเล่นของฝ่ายตรงข้ามต้องหยุดชะงักลง อีกหนึ่ง support ของ GCS ที่ถูกพูดถึงนั่นก็คือจินจากบานไม่เกมมิ่ง หลังทำผลงานได้ไม่ดีนักในช่วงปีที่ผ่านมา ปีนี้จินกลับมาพร้อมกับบ้านหลังใหม่อย่าง BGM จากการรวมตัวของผู้เล่นระดับตำนานและหน้าใหม่ไฟแรง ผลที่ออกมาทำให้หลายคนถึงกับอึ้งจินและเพื่อนร่วมทีมคว้าแชมป์ GCS Spring 2024 ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นแชมป์ GCS ครั้งแรกของเขาด้วย จินชอบเปิด fight แบบที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ทันได้ตั้งตัว เมื่อไหร่ที่เขาหายตัวไปจาก map อาจหมายความว่าเขาดักซุ่มเพื่อรอจู่โจมอยู่ ซึ่งความเร็วของเขาอาจทำให้ศัตรูไปไม่เป็นเลยก็ว่าได้ เขาเป็น support ที่ทำ damage เฉลี่ยมากถึง 51,000 ต่อเกม อีกทั้งยังมีสกอร์สังหารรวม 45 kill รั้งอันดับหนึ่งของ support GCS เขาใช้เอนโซ 8 ครั้ง ตีมี่ 7 ครั้ง เพื่อเน้นจับฝ่ายตรงข้ามและเล่นควบคู่ไปกับทีม และยังสร้าง damage เป็นจำนวนมากด้วยการใช้ฮีโร่อย่างมาลอชและทาจิ ครั้งนี้จุนและทีมจะงัดฟอร์มแชมป์และประสบการณ์ที่มี เพื่อนำถ้วยแชมป์นานาชาติกลับสู่ GCS หลังพลาดแชมป์ไปนานกว่า 3 ปีได้หรือไม่ มารอดูกัน ถัดมาคือฮานกัปตันทีม One Star Esport ยังคงเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับฮานและ One Star ที่ต้องพบกับความผิดหวังหลัง AOG ซีซั่นล่าสุด พวกเขาจบที่อันดับ 2 ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ 6 ติดต่อกัน แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แน่นอนว่าคือการคว้าแชมป์นานาชาติ AAC 2022 ฮานมีสไตล์การเล่นที่เน้นคุ้มกัน และ support ตัวทำ damage หลักของทีม แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ยังสามารถเปิด fight อย่างรวดเร็วด้วย skill ของคริสิกหรือเบลดัม ด้วยสไตล์การเล่นของฮานทำให้เขามีสกอร์ช่วยเหลือ 617 ครั้ง ซึ่งสูงสุดในลีก AOG รวมทั้งยังมีสกอร์ KDA เฉลี่ย 6.24 และหาเงินได้ 564 ต่อนาที อยู่ในอันดับที่ 2 ของ support อีกด้วย มาติดตามชมกันว่าการกลับมาเวทีนานาชาติของฮานในครั้งนี้ จะพาวันสตาร์สร้างปาฏิหาริย์เหมือนที่เคยทำไว้ตอน AAC 2022 ได้หรือไม่ ต่อมาคือ support ที่ทุกคนต้องรู้จัก นั่นคือ DeFox N กัปตันแห่งทีมเหยี่ยวแดงทารอน DeFox N คือตำนานแห่ง ROV กับดีกรีแชมป์ RPL 3 ฤดูกาลและแชมป์นานาชาติ AAC อีก 2 ครั้ง รวมทั้งเป็นผู้เล่นไทยคนเดียวที่ได้ FMVP ของ RPL ถึง 2 ครั้ง เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จที่ทุกคนต้องการ สิ่งที่ผู้เล่นหลายคนยังขาดแต่ DeFox N มีคือ skill ความเป็นผู้นำและการอ่านเกมที่เฉียบขาด ในด้านสถิติ DeFox N มีสกอร์สังหารรวม 87 ครั้ง ช่วยเหลือ 441 ครั้ง และ KDA เฉลี่ย 6.57 ซึ่งสถิติทั้งหมดนี้สูงเป็นอันดับหนึ่งของผู้เล่น support ใน RPL สถิติอันน่าทึ่งเหล่านี้มาจากฮีโร่ตัวฉกาจเช่นมาลอชและตีมี่ รวมทั้งทาจิที่มีอัตราชนะ 100% ทารอนถือเป็นทีมที่น่ากลัวอันดับต้นๆของ APL 2024 มาดูกันว่า DeFox N จะพาทีมคว้าแชมป์นานาชาติ 2 ทัวร์ติดต่อกันได้หรือไม่ ปิดท้ายด้วยขวาจากไซงอนแฟนทอม แชมป์เก่า APL 2023 และแชมป์ AOG 6 สมัยติดต่อกัน support คนนี้โดดเด่นถึงขั้นที่ BGM จินเคยบอกว่าขวาคือไอดอลของเขา เขาโดดเด่นในเรื่องการสลับไอเทมที่รวดเร็ว ตั้งแต่ไอเทมสาย support ไปจนถึงสายแท้งนั่นทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเอาเขาลงได้ และพร้อมที่จะโต้กลับฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอดเวลา ในด้านสถิติ ขวาเก็บสกอร์สังหารไปมากถึง 112 kill สูงเกือบ 2 เท่าของผู้เล่นในอันดับที่ 2 รวมทั้งยังรั้งอันดับ 2 ของสกอร์ช่วยเหลือรวมที่ทำไป 594 ครั้งอีกด้วย ในทางกลับกันทำให้ขวารับ damage เฉลี่ยต่อเกมเพียง 100,000 เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยที่สุดในบรรดาผู้เล่น support ของ AOG เลยทีเดียว SGP จบเส้นทางปี 2023 ได้ไม่สวยงามนัก หลังไม่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายของทัวร์นานาชาติ AIC 2023 ในบ้านของตัวเอง ครั้งนี้ขวาจะพาทีมป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ มาลุ้นไปพร้อมกัน และทั้งหมดนี้คือ 5 ผู้เล่น support ที่น่าจับตามองใน APL 2024 มารับชมความมันของพวกเขาพร้อมกัน เริ่ม 12 มิถุนายนนี้